ไม่ได้มานาน พอดีคุณวินิต เชิญไปบอกว่าให้มา ทำสนามใหม่ให้มาลองเล่นหน่อยครับ <laughs> โอ้เล่นมันมากนี่ขนาด ดาราเอเชียยังต้องออกปากเลยคุณเฉลิมวุฒิสง่าพลเนี่ย
ต้องมาเลยต้องมาเลยครับ
บอกว่าเล่นแล้วมันเหมือนเล่นอยู่ในยุโรปอ่ะ
โอ้ เออ
ก็ต้องขอบคุณคุณวินิตนะ พูดถึงเรื่องของการรักษา สภาพอะไรๆต่างๆของสนามนี่คือสนามริมน้ำนี่มันก็หายากนะ อันนี้ก็ต้องถือว่าคุณวินิตเขาเป็นคนรักฟุตบอลจริงๆนะมาซื้อบ้านมาปลูกบ้านก็ยังต้องมาทำสนามแล้วพวกเราก็ได้เล่น กันสนุกสนานดีครับก็ต้องขอบคุณ แล้วก็ติดตามเขาจะทำอะไรอีกหลายอย่างเนี่ย จะมีโปรแกรมฟุตบอล เขาเรียก เหมือนกับ Charity Cup ของอังกฤษแล้วก็คือของฝรั่งเศสใช่ไหมปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะมา ก็ติดตามอยู่ครับ ผลงานของคุณวินิตเขาหลากหลายมากนะหกแดงสนุกเกอร์โลกก็เพิ่งจบไป แล้วก็จะต้องมีของอะไรดีๆระดับวินิตนี่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอยู่แล้วนะครับก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ แฟนกีฬาก็จะมีโอกาสได้สัมผัสซูเปอร์สตาร์อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงมานี่ผมก็ ต้องคิดว่าอย่างน้อยนี่ เราจะต้องมีซูเปอร์สตาร์ติดมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์เมสซี่ แม้กระทั่งเอ็มบัปเป้ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงผมกับคุณเฉลิมวุฒิก็เลยตัดสินใจเล่นกันแค่ quarter เดียวก็พอ
กำลังดีแล้วครับ
นะฮะอย่าประมาทเพราะว่ามันก็คือจริงๆปกติเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แต่ว่านักกีฬาในวัยของเราเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือต้องรู้ตัวเอง ต้องระมัดระวังอะไรๆต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็ทำกันอยู่ ต่างคนต่างก็เรียกว่า รัก สงวนท่าทีนะความจริงอยากเล่นนะสนามมันดีมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็เราก็ต้องดูว่า เราพร้อมอย่างไรในตอนนี้มันช่วง heat stroke ด้วย นะฮะ USA Today เมื่อ2-3 วันเขาลงว่ามันเป็นก็เรียก Monster Heat Stroke เลย นะฮะในอาเซียนเลย นะฮะก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี้ได้ระมัดระวังกันในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เรื่องเล่าเนี่ยคือถ้ามันไม่ได้อยู่ในบรรยากาศเรื่องเล่ามันจะไม่เล่าไม่ออก จะไม่เล่าไม่ออก ครับก็ขอให้คุณวินิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ คุณวินิตนี่ก็เป็นอะไรล่ะฮะเป็นคนรักกีฬา ผมคิดว่าหลายคนที่มีเงินมีทองแต่ว่า ไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาช่วยกีฬานี่มันก็เสียดายเหมือนกันแต่คุณวินิตนี่ต้องถือว่าทำอะไรๆ ให้กับสังคมในเรื่องของกีฬานี่เยอะมากนะครับ
เรื่องของสนามเนี่ยโอ้โหคือแค่คิดก็อยากมาเล่นอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับโอกาสอันนี้พอดี พี่แป๊ะนะมีโอกาสได้ติดต่อแล้วก็แจ้งมาเนี่ยโอ้โหก็พูดตรงๆนะครับว่า เรามีความสุขมากเพราะเราเป็นนักฟุตบอลแล้วได้เห็นสภาพสนามอย่างเงี้ยนะครับมันคือสนามพรีเมียร์ลีกเนี่ยซึ่งจริงๆลงไปทีแรกเนี่ยพูดตรงๆอ่ะ ยังตามไม่ทันสภาพสนามเลยเพราะว่าฟุตบอลมันจะ speed บอลเร็วมากการจับฟุตบอลมันจะฉลับ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักฟุตบอลนะมันก็เลยปรับตัวง่ายแล้วมันก็เล่นสนุกขึ้น แล้วก็ได้เล่นกับ ระดับพี่ๆที่เขามีพื้นฐานฟุตบอลดีๆเนี่ยมันก็สามารถเซตฟุตบอลกันได้สนุกแต่ก็อย่างที่พี่แป๊ะบอกกันนะครับว่าเราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเราเป็นหลักเพราะว่าเอาแค่พอดีพอดีเอาแค่พอดีพอดี
ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเยือนสนามYASHIนะฮะของพี่วินิตเลิศรัตนชัยนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติครับสำหรับทีมรวงข้าวสามัคคีนะครับวันนี้ก็ทีมงานนะฮะมากันครบนะฮะทั้งอดีตนักบอลทีมชาติไทยอย่างสุวิทย์วัดแท่นนะฮะกิตติศักดิ์ธนสุวรรณนะครับ สุวิทย์วัดแท่นนะฮะอยู่นู่นครับโชว์ตัวเลยครับ กิตติศักดิ์ธนสุวรรณและก็สงวุฒิบัวเพชรนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะครับนี่ก็พี่สมพงษ์วัฒนานะฮะคือว่าไอ้แรดหินนี่คนนี้นะฮะ
นะครับสนามดีมากเลยนะแล้ว ถ้าเล่น11คนมันจะนั่นไปหน่อยเล็กไปแต่ว่า ทุกอย่างที่นี่เพราะผมเคยเจอกับพี่วินิตสมัยนู้นนานแล้วเคยเล่นด้วยกันมา แล้วพี่วินิตก็มีความตั้งใจมากก็อยากให้พี่เขา ปรารถนาสิ่งที่ชอบนะครับแล้วก็ทำให้มีความผลสำเร็จออกมาด้วยในเรื่องของฟุตบอลนะครับถ้าพี่เขาอยากให้ผมมาช่วยผมก็จะมานะครับ
และบรรยากาศของสนามนะฮะหนึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งอยู่ด้านโน้น แล้วก็ในเวลายามค่ำคืนเนี่ยก็ต้องพวกเราเนี่ยนักฟุตบอลทีมรวงข้าวนะซึ่งมีคุณ ดำรงประทีปณถลางเนี่ยนะเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็เป็นประธานสโมสรด้วย ก็พาพวกเราเนี่ยมาเล่นฟุตบอลด้วยกันและวันนี้ทีมรวงข้าวเนี่ยก็มากัน ประมาณนะครับเกือบ 30 ชีวิต 40 ชีวิตนะครับและต้องขอบคุณคุณวินิตนะครับที่วันนี้ให้โอกาสทีมรวงข้าวได้มาเล่นฟุตบอลด้วย แล้วก็ในฐานะที่ผมเองก็เป็นทนายความ แล้วก็เคยเป็นอดีตกรรมการบริหารของสภาทนายความเป็นนายทะเบียนของสภาทนายความรู้สึกเป็นเกียรติมาก และถ้ามีโอกาสนะฮะฝากบอกคุณวินิตด้วย แล้วก็ฝากบอกทุกๆท่านนะที่เป็นแฟน FC แฟนคลับแฟนอะไรต่างๆบอกว่าคุณวินิตครับถ้ามีโอกาสเชิญพวกผมมาเล่นต่ออีกสักครั้งสองครั้งนะครับตรงนี้ผมเองคุณวินิตนะฮะผมรู้จักมานานแล้ว แต่ว่าที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือตอนจัดแมนยูกับลิเวอร์พูล ซึ่งวันนั้น ผลฟุตบอลจะเป็นยังไงนั่นก็คือเรื่องของเกมกีฬาฟุตบอล แต่สิ่งที่ คุณวินิตทำให้สังคมไทย นะฮะนักแฟนบอลชาวไทยทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยหรือทั่วโลกได้รู้ว่าประเทศไทยเราก็มีศักยภาพในการที่จะจัดฟุตบอลระดับอินเตอร์ระดับชาติได้ ในโอกาสข้างหน้านะฮะก็ฝากคุณวินิตนิดหนึ่งนะครับว่าน่าจะจัดแมตช์อะไรก็ได้ เช่น ชิงถ้วย FA ครับของประเทศไหน หรือชิงถ้วยอะไร สักถ้วยนะฮะมาจัดที่เมืองไทยนะผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมในความสามารถของคุณวินิตนะครับนะก็ฝากคุณวินิตด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ทุกท่านที่เป็น FC เป็นแฟนคลับของคุณวินิตด้วยนะถ้ามีโอกาสก็ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สนุกมากบรรยากาศดี สนามดี น่าเล่น แล้วก็ น้องๆของทีมคุณวินิตเขาก็น่ารักเล่นไม่เกเรอายุก็น้อยกว่าพวกพี่ๆแต่ก็โอเค นะครับ เดี๋ยววันโอกาสหน้าถ้ามีก็จะมาเล่นอีก ไงอ่ะคุณวินิตเขามีฝีมืออยู่แล้ว ระดับโลกระดับชาติไปแล้วยังไงแกก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว นะฮะ ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับดูทุกอย่างบรรยากาศฮะสุดยอด ผมมาเยือนหลายครั้งแล้ว แต่บรรยากาศก็โอเคหมดนะฮะโดยสภาพหญ้าอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วขอขอบคุณวินิตด้วยนะครับพี่วินิตเลิศรัตนชัยเจ้าของสนามครับ รวงข้าวสามัคคีมาเยือนวันนี้ครับสุดยอด
บรรยากาศสนามที่ข้างบ้านที่ ฟุตบอลที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันครับพี่ขอบคุณพี่วินิต
ชอบครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีครับ
ดีครับสนามดีด้วยครับนะ ยินดีครับยินดีที่มาได้มาร่วมทีมที่สนามนี้ครับ
สวัสดีครับก็บรรยากาศสุดยอดครับนะครับถือว่าสนามฟุตบอลในบ้านถือว่า ผิวสนามหรือว่าพื้นสนามเนี่ยค่อนข้าง ระดับมาตรฐานอาชีพครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคก็ ยินดีครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติ ได้มาเล่นสนามดีๆนะครับแล้วก็ มีโอกาสหน้าก็อยากร่วมอีกสักครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณมากครับผม
แต่บรรยากาศดีครับติดริมน้ำแล้วก็ ขอบคุณพี่วินิตที่เชิญทีมรวงข้าวของเรามาเล่นนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาอีกครับ
สุดยอดเลยครับบรรยากาศไม่เคยเจอครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับสนามดีๆ
ครับก็วันนี้ถือว่าได้บรรยากาศดีครับมีคนมาเล่นเยอะแล้วก็สนามก็ดีมากครับบรรยากาศดีมากครับขอบคุณครับ
นั่น
ที่ไหนครับ
เป็นผู้ว่าของแม่ฮ่องสอนแล้วก็เคยเป็นรองผู้ว่าของลำพูน
ครับ
ปัจจุบันนี้พ่อก็เป็นอดีต เพิ่งเกษียณเมื่อปี2 ปี
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาลัยพายัพ
ข้างหลังแล้วข้างหลังไง หลายลูกแล้ว
เกมเปลี่ยนเลย
ขอขอบคุณนะฮะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบรรยากาศ ถือว่าสุดยอดนะฮะติดผมว่าติดอันดับโลกนะฮะไม่ใช่อันดับในประเทศอย่างเดียวอันดับโลกนะฮะสนามยาชินะของพี่วินิตนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่วินิตและทีม VIP ยาชิด้วยนะครับขอบคุณครับผมสุดยอดขอบคุณพี่ยักษ์ด้วยครับขอบคุณครับว้าวสุดยอด
โอ้โห กี่ quarter วันนี้5 quarter เล่น5 quarter สูสีสูสีครับสูสีสูสีสูสี
สุดแล้วก็เสียไปลูกหนึ่งนะ
ใช่
เนี่ยลูกบอล
เสียบอลลูกหนึ่งเสียบอลไปลูกหนึ่งเลย ขอบคุณพี่สั้นขอบคุณฟุตบอลขอบคุณอาหารที่พี่สั้นนำมา มีขนมจีนแล้วก็มีข้าว พะโล้ พะโล้มันไม่ใช่พะโล้หมูอ่ะเป็นพะโล้ไก่แล้วก็ไข่
โอเคครับขอบคุณครับครับบ๊ายบายครับทุกคน
ขอบคุณครับ
มีลอตเตอรี่ด้วยพี่
เข้าประเด็นจริง